สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูจะมาสอนบันทึกเสียงร้องนะครับ จากไมค์ที่มันติดมากับหูฟังของเราเนี่ยแหละครับ เพื่อให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีจากบีทที่ครูให้ทำนะครับ จะต้องทำยังไงบ้างเราไปดูกันครับ อันดับแรกนะครับก็มาที่แอป Bandlab ของเรานะครับ เปิดโปรไฟล์ของเรานะครับ แล้วก็มาเปิดโปรเจกต์เดิมของเรานะครับ อย่างครูตั้งชื่อโปรเจกต์เดิมว่า Beat แปดห้องเพลงนะครับ ก็กดไป จากนั้นกดคำว่า Mix Editor เพื่อเข้าไปหน้าโปรเจกต์ครับ นะพอเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้เราให้ตั้งค่านิดหนึ่งนะครับ ไปกดที่รูปฟันเฟือง แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนิดหนึ่ง เห็นคำว่า count in นะครับ ให้นักเรียนเปิด on นะครับ เปิดที่หนึ่งบาร์พอนะครับ อันนี้คือให้มันนับก่อน ก่อนที่จะเข้าร้องครับหนึ่งบาร์ก็คือสี่จังหวะ นะครับ พอตั้งเป็นหนึ่งบาร์แล้วก็กดไปที่รูปเวฟขึ้นเสียงด้านบนเหมือนเดิมนะครับ เพื่อกลับไปที่โปรเจกต์ นะครับ จากนั้นเราก็จะอัดเสียงร้องนะครับ โดยการกดเครื่องหมายบวก แล้วก็ add track ร้องมา แล้วก็จะเริ่มอัดกันเลยนะครับ วิธีการกดอัดคือกดปุ่มสีแดงนะครับ ทางด้านล่าง แล้วก็พออัดเสร็จเราก็จะหยุดที่ปุ่มสีแดงเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เรา add track ร้องมาก่อนนะครับ กดเครื่องหมายบวก จากนั้นกดรูปไมค์ครับ กดอัดที่ปุ่มสีแดง
Sha-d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 a, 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 da-dee-da-dee-da.
อ่านะครับ ตอนนี้เราได้แท็กร้องมาแล้วนะครับ ต่อไปเราลองเปิดฟังนะครับ
Da-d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 a, sha-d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 a, sha-da.
อ่านะครับ เราไปแต่งเสียงร้องมาได้โดยการกดที่ track ห้านะครับ จากนั้นก็ใส่เอฟเฟกต์ตามครูเลยนะครับ track ห้าหรือว่ามันเป็น track ร้องของเราตรงด้าน track ร้องเนี่ยนะครับ แตะไปเลย จะมีเอฟเฟกต์อยู่ตรงปุ่มวงกลมสีแดงข้างบนนะครับ อันแรกคือ Auto Pitch หรือว่า Auto Tune นะครับ เราก็จูนเสียงนะครับ โดยการตั้งให้ถูกคีย์ ในที่นี้เป็นคีย์ G major นะครับ เราก็มาที่ G major แล้วก็เลือกวิธีการจูนว่าจะจูนหนักแค่ไหนนะครับ ทำตามครูได้เลยนะครับ จากนั้นไปเลือก เอฟเฟกต์เสียงร้องต่อนะครับ นะแล้วกดเครื่องหมายบวกเพื่อเพิ่มเป็น อี คิว นะครับ อี คิว ก็ปรับสักนิดนึงนะครับ ลดเสียงทุ้มลงเพิ่มเสียงแหลมหน่อยนะครับ ตามครูได้เลย นะครับ จากนั้นไปที่ Reverb ต่อกดเครื่องหมายบวกนะครับ เอาสัก ศูนย์จุด หนึ่งจุดศูนย์ ก็พอนะครับ ออกไปได้เลย ลองมาฟังเสียงดูนะครับว่าเสียงที่เราปรับแล้วจะเป็นยังไง
Da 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 sha da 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 sha da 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 dee da dee da
จะจะเจอดจะดะเจอ ดะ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 จะดะดะเจอดะ
จะดีดาดีดาดาจะจะจะ
เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็เซฟนะครับ แล้วก็ส่งเหมือนเดิมเลย ส่งเป็นวิดีโอเหมือนเดิมได้เลยนะครับ ขอให้สนุกกับการทำนะครับ สวัสดีครับ